สวัสดีค่ะใบเตยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันที่เต็นท์ต้นมอเตอร์เหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ แน่นอนเจอใบเตยต้องเจอรถราคาที่ดีที่สุดกับคันนี้เลย BMW 530e M Sport ต้องบอกเลยว่าราคาดีมากอยู่ที่ 1,890,000 บาทเท่านั้น รถนะคะเป็นปี 2019 BSI เนี่ยหมดอีกทีปี 2024 เลย ไมล์อยู่ที่ 40,000 นิดๆเท่านั้น และอย่างที่บอกนะคะ คันนี้มันเป็น 530e M Sport ตัว Plug-in Hybrid แบตเตอรี่รองรับอยู่ที่ 10 ปีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าคันนี้สดใหม่แค่ไหนกับราคาที่จ่ายเพียงแค่ไม่ถึง 2 ล้าน เป็นไงกันบ้างคะกับซีรีส์ 5 530e M Sport คันนี้ ต้องบอกเลยว่ามีเงินไม่ถึง 2 ล้านก็ขับซีรีส์ 5 ได้ และอย่างที่บอกนะคะ เต็นท์เราเนี่ยตั้งอยู่ถนนราชพฤกษ์นนทบุรี เปิดตั้งแต่ 9 โมงครึ่งจนถึง 6 โมงเย็น ท่านไหนสนใจก็เรียนเชิญดูที่เต็นท์ต้นมอเตอร์ได้เลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งท่านที่กำลังสนใจอยากหาที่เทิร์นรถ เต็นท์เรามีบริการให้นะคะ ราคาดีที่สุดเท่าที่ลูกค้าต้องการเลยค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ฝากช่องทาง Facebook ต้นมอเตอร์ไว้อีกช่องทางหนึ่งด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วจ้าสวัสดีค่ะ